มาดูผลการชั่งน้ำหนักเช้านี้ครับวันนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 นะศึกเพชรยินดีครับโดยเสี่ยโบ๊ทนะครับวันนี้ก็ True4U 4 คู่แล้วก็ดูพร้อมพลายทีวีไปได้เลยครับช่วง2นี่ประมาณ29 บาทคู่แรกนี่เปิดหัวไปด้วยเพชรศรีธนชัยครับนี่สอตระกูล103เมื่อเช้ามา 103.1 เขาเจอกับพรทองครับหรือว่าเจ้าแสนเชิงนุ้ยสิบเมืองพอเช้านี่มาเกินไป 2.4 นะตอนนี้เหลืออยู่ 0.8 สำหรับคู่ที่2เนี่ยกฤษดาแดงรถดีครับเมื่อเช้านี่มา 120 พอดีเลยวันนี้เขาเจอกับเจ้าสิงห์ครับสิงห์ก้องฟิล์มมวยไทยก็มา 120.1 แล้วก็คู่รองเพชรอนุวัฒน์นอนวัฒน์ยิม 115 มา 114.8 เมื่อเช้าวันนี้เขาเจอกับธีรพงศ์ครับธีรพงศ์ไกรศรีวัฒน์บ็อกซิ่งยิมมา 116.7 ลด 1.7 ม้วนเดียวเลยแล้วก็คู่เอกรายการวันนี้ครับยอดธงสจต้งปราจีนวันนี้เขาจะเจอกับสมิงดำชอชลบุญเมื่อเช้ายอดธงก็มาเกินอยู่ประมาณสักปอนด์กว่าๆนะเมื่อเช้าเนี่ยประมาณ2ปอนด์กว่าเนี่ย 2.3 นะส่วนสมิงดำนี่เกินอยู่ปอนด์3ก็ผ่านในการทั้งคู่มาดูคู่5กัปตันครับกัปตัน113มาพอดีเจอกับฟ้ามงคลมาพอดีนะครับคู่ที่6ก็ฟ้าทีทองนุ้ยสี่เมืองครับ มา 113.4 เธอขาวปองเล็กก็มา114ปอนด์แล้วก็คู่ที่7เทพมังกรพอเช้านี่เกินเป็น 1.6 กลับมาชั่ง2รอบเหลือ 0.6 ผ่านพอเจอก็โล่เงินครับโล่เงิน กวยในเมืองยิมก็มา114พอดีส่วนคู่เอกคู่ที่2เป็นกัปตันทีมนะกัปตันทีมเมื่อเช้ามา 116.1 กัปตันทีมซิกไทยแลนด์ก็ลดไป 1.1 เจอกับ2พยัคฆ์บูมเด็กเซียครับ2พยัคฆ์ก็มา 117.5 ก็2พยัคฆ์ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้มาชั่งล่าสุดนะนี่คือมวยรักมวยชอบวันนี้ไม่ต้องคิดมากคู่แรกนี่จัดไปที่เพชรศรีธนญชัยหมูสู้ดีเหลือเกินแล้วก็คู่รองวันนี้ชอบไปที่ธีรพงศ์วันนี้ร่างกายน่าจะดูดีกว่าความสดความยาว115 ปอนด์ไม่บีบกันมากแล้วก็คู่เอกนำรายการจัดที่ยอดธงนะครับ เพชรศรีธนญชัยธีรพงศ์ยอดธง3ตัววันนี้ชอบตัวรายการก็น่าจะเป็นยอดธงน่าจะไปก่อนเช้านี้ลาไปก่อนครับ